อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้าข้า สำหรับเวลานี้ลูกทุกคน ที่จะเข้าเฝ้าพระองค์ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ ทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจที่จะเข้ามานั่งลงและสงบจิตสงบใจ ที่จะฟังคำตรัสของพระองค์ในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระวจนะที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ ขอพวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟัง และก่อนที่จะรับฟัง ขอให้ทุกคนได้สารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาป ประทานความอิ่มใจให้แก่ลูกทุกคนที่ได้ทำผิดต่อพระองค์ และผู้อื่นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับในวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ย เมื่อเจ้ามองดูสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน เจ้าก็เห็นว่ามีเรื่องมากมายที่เจ้าต้องตัดสินใจ ทางเลือกและผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นทำให้เจ้าสับสนได้ จงให้ความคิดของเจ้ากลับมาสู่จุดเริ่มต้นของวันนี้ที่ที่เรายืนอยู่เคียงข้างกับเจ้า และเตรียมเจ้าให้พร้อมสำหรับสิ่งต่างๆ ด้วยความรัก ลูกเอ๋ย จงตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ไปทีละเรื่อง เพราะแต่ละเรื่องก็มีเหตุและผลที่แตกต่างกันไป และแทนที่จะมัวคาดเดาถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ จงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่การสถิตอยู่ด้วยของเรา เราจะเตรียมเจ้าให้พร้อมเพื่อให้เจ้ารับมือกับทุกสิ่งที่ต้องเผชิญในวันนี้ จงวางใจให้เราเป็นผู้มอบสิ่งที่เจ้าต้องการในเวลาที่เจ้าต้องการเถิด อาเมน ในพระคำเพลงสดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อแปด โอ้ ขอเชิญชิมดูแล้วจะเห็นว่าพระเยซู พระเยโฮวา ประเสริฐคนที่วางใจในพระองค์ก็เป็นสุข เพลงข้ามควรบทที่สามข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบหกเพราะเหตุพระเมตตาของพระเยโฮวาเราจึงไม่สูญสิ้นไปเพราะพระเมตตาของพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้าความสัตย์ซื่อของพระองค์ใหญ่ยิ่งนักจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเยโฮวาทรงเป็นส่วนของข้าพเจ้าเหตุฉะนี้ข้าพเจ้าจะหวังในพระองค์พระเยโฮวาทรงดีต่อคนทั้งปวงที่คอยท่าพระองค์อยู่และทรงดีต่อจิตวิญญาณที่แสวงหาพระองค์เป็นการดีที่คนเราจะหวังใจ และรอคอยความรอดจากพระเยโฮวา ด้วยความสงบ อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนพระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยจงตัดสินใจในเรื่องต่างๆไปทีละเรื่องเพราะแต่ละเรื่องก็มีเหตุผลที่แตกต่างกันไปและแทนที่จะมัวคาดเดาในสิ่งที่จะเกิดผลขึ้นนั้น วันนี้จึง จงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ ด้วยกับการสถิตอยู่ด้วยของเรา พระองค์ทรงรักและห่วงใยพวกเราทุกคนลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาพระองค์ทรงงดงามยิ่งกว่าอธิบายเปล่งประกายเหนือคำรำพันพระองค์ล้ำเลิศเหลือที่จะเข้าใจจะหาสิ่งใดเปรียบปรานไม่มีใครอาจเทียมนามกับพระองค์ได้ไม่มีใครใหญ่ยิ่งกว่าพระองค์พระองค์ทรงงดงามยิ่งกว่าอธิบายพวกเราทุกคนพร้อมใจแซ่สองพระบารมีอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญเทิดทูนด้วยใจรักและยำเกรง เราจะปฏิบัติรับใช้พระองค์ ตลอดไปลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาไว้วางใจลูกที่จะให้ลูกทุกคนเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างและ แบ่งปันพระพรของพระองค์ให้กับคนที่ไม่รู้จักพระองค์ให้รู้จักพระองค์ลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาพี่น้องคะสำหรับเวลานี้ขอให้เราพร้อมใจกันที่จะเข้ามาทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตา ปกป้องคุ้มครองประเทศไทยและทุกประเทศทั่วโลกประชาทุกประชาชนทุกคน และทุกประเทศทั่วโลกที่พระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากภัยพิบัติต่างๆที่เกิดอยู่ในขณะนี้พระองค์เจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถช่วยทุกคนทุกประเทศให้หลุดพ้นจากภัยพิบัตินี้ได้ขอได้โปรดเมตตาช่วยให้ทุกประเทศทั่วโลกประชาชนทุกคนพ้นจากภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะเกิดจากอุทกภัยอัคคีภัย วาตภัยหรือภัยที่เกิดจากแผ่นดินไหวที่ผ่านมานี้ขอให้ยุติลงด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาส่งทูตสวรรค์ฟื้นฟูทุกประเทศที่ได้รับภัยจากธรรมชาติให้เขาได้กลับมามีชีวิตเหมือนเดิมมีที่อยู่มีที่หลับนอนมีกินมีใช้และประสบความสำเร็จด้วยความรักของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกทุกคนทูลได้ประสบความสำเร็จลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาลูกขอถวายชีวิตของลูกทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนฝ่าพระองค์จะเสด็จมาลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ